ยืมไปอ่ะ
ไม่ชื่อคล้ายๆพี่เลย
ภาษายืมไม้ไป อ่ะได้กี่คำแล้วก็เล่นกระดาษจะปลิวนะอ่ะกันบัว
กำลังมา
มันไม่ได้เล่นกับเพื่อนมันมัวทำวิชาภาษาไทยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ่านด้วย นกหนึ่ง
ไว้ไว้ไอ้เหี้ยนก
เอา
โอ้ยกูมีจะมาไอ้เหรอ
หัว หัวปลี
ปี
แว่นตา แว่นตา แว่นตา
แว่นตา
มาดิมีแต่ฟันไอ้ไอ้คำว่าอะไรนะคะ
แว่นตา
เรือหนึ่งลำ
เรือหนึ่งลำ
เฮ้ยมาว่ะเชี่ย
จับเองก็ไม่ได้
มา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 
งาช้างสองอ่ะพลอยซุปเปอร์พลอย จดหมายไม่ใช่จดหมายหนึ่งฉบับ
ไม้ลายครับ
จดจิ๋มลาจิ๋มกล้วยหนึ่งเครือ
เฮ้ย
หวีอ่ะ
มีแต่หนึ่งหวี
โอ้ ค้างโอ้มีกล้วยหนึ่งหวี เอาเครือจ้ะ ขวานหนึ่งเล่ม พี่สอง
ใครจะเลือกไปกูวะ
ใครทำ
เดินจับจบจ้า
แหวนหนึ่งวง เป็นไงเธอว่ามันยากไหม
กระจก
เฮ้ยเครื่องบินหนึ่งเครื่องก็ได้หนึ่งลำก็ได้
ใครเลือกไป
กระเป๋า
เครื่องวางเครื่องวางเหลือเดียวหลามสอง
ข้าวหลามสองกระบอก
เย้
ข้าวหลามมันจะมีสอง
จะมีอยู่แล้ว
สีแดงกับสีขาวข้าวหลาม
จะมีอยู่แล้วขาดคำเดียวเอง
ต่อไปขอจบรอบนึง
ขาดคำเดียวเอง
กระโปรง เฮ้ยเฮ้ยกระโปรงหนึ่งตัว
กัดปิดหรือยัง
กูดูผมเหลือคำเดียวไม่มีทีเนี่ย
ไปไง
เฮ้ยมึงเอากระจก
ไอ้บาร์บี้เอาดิไอ้ไอ้บาร์บี้
นาฬิกาหนึ่งเรือน อ้าว
แบงค์สอง
แบงค์เอาดีๆนะแบงค์
แบงค์กระตุน
ขันหนึ่งใบอ้าว
แบงค์สอง
ไหน
ฮะ
มีใบ
ขวดห้าขวดห้าใบ
เดี๋ยวดู เฮ้ย
ฤาษีห นึ่งตน กะวี
นี่เหรอ
ปั๊มเลย
อ่ะกวีมันมันจ้างร้อยเล่นล้านอ่ะ
กระเบื้อง
เลื่อยหนึ่งปืนอ่ะใครยังไม่จบ
ไหนนี่ก็ไม่อิ่มนะอี
โอ้ย
เนี่ยก็เหลือคำเดียวเนี่ยก็เหลือคำเดียว
โอ๊กอ่ะ
เออดิ โอ้ย
พระพุทธรูป
วิ่งครับโลวิ่ง
บิงโกตรวจก่อนไปตรวจก่อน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 อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งคว่ำนะ
เฮ้ย
เอาอะไร
กูเหลือสองคำเลย
อย่าเพิ่งคว่ำนะ
เอาเดียวเลย
ไม่บิงสักที
การ์ตูนเรื่องเดียวอ่ะ
ไหน
เลย
แบงแบงแบงเอาเลย
พระ เอ้ย
เต็มหน้ากระดาษแล้ว
เรือ อ่ะบิงโกปรบมือให้เพื่อนหน่อย
กูนั่นอีก
อ่ะล้มล้มกระดานเก็บหมากไว้ไอเก็บตัวเดินไว้เดี๋ยวเปลี่ยนกระดานถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยน
ไม่ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยน
มันไม่หมานเปลี่ยนแป๊บเดียว
มันไม่หมานเหรอ
ไม่แล้ว
สลับกันได้สลับกันได้
กูดู กูดูเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยแม่ไม่บิงสักที
เหลือ
มันสลับกัน
มีแรกไหมใครแรก
สลับได้สลับได้ลูก
แก้มแรก
กู สลับกัน กู
มีแรกวะ
ฮะ
แรกไหม
ตอนแรกกูขอเปลี่ยนมึงก็ไม่เปลี่ยน
แรกไหมไอ้ไอ้เยอะ
อ่ะได้รางวัลห้าบาทแล้วนะ
ครับ
วันนี้จะเอาห้าคน
เฮ้ยห้าบาทเฮ้ยห้าบาทเฮ้ย
มันสลับได้ลูก วันนี้จะเอาห้าคน
ลองดานแล้วแม่
ถ้าผมได้ซ้ำอีกแล้วเป็นสิบบาท
นี่
เด็กไม่มีโต๊ะนั่ง
โอ้ยโอ้ย
เราโต๊ะ
โอ้ยโอ้ยแบ่งกัน
วันนี้เขาไม่เรียน
โอ้
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไอ
อุ้ย
คนเต็งคุณจะด่ามันหรือจะอะไรมันเนี่ยมันน่ะทำภาษาไทยของครูอยู่แต่ก็อยากให้มันเล่นเกมเอาไงดีไอ้ชาย
ให้มันทำเถอะครู
เหรอให้มันทำไปเถอะ
เออให้มันทำไปเถอะ
โอเค
ปล่อยมันไป
อ่ะคนแรกคนที่มีชื่อเล่นอักษรย่อจอจานใครบ้าง
ผมชื่อผมชื่อจุ้ย
ชื่อไอ้ชื่อไอ้ขีด
ผมผมผมชื่อใจครับ
อ่ะ ผมชื่อจิครับ
กระเบื้องหนึ่งแผ่น
กระเบื้องคนที่มีแฟน
ผมชื่อจอย
คนที่มีแฟนแต่เพิ่งเลิกไปแล้ว
เฮ้ยเย้
เอออ่ะ
นี่ใครวะ
ฤาษี
เฮ้ย
อ้าวครูอันแรกคืออะไร
เอออันแรกคืออะไรวะเมื่อกี้
กระเบื้อง
กระเบื้อง
อะไร
คนที่เคยหลงผิดแต่กลับตัวกลับใจ
โอ้หนูเอง
อ้าวเดี๋ยวยกมือก่อนคนแรกเลย
ตัวกับใจยังไงวะเข็มขัดครับ
เออ
ก็เมื่อก่อนไม่ค่อยมาเรียน
เข็ม
มีเลยอ่ะ
เจดู
คนที่มีแฟนแล้วก็รักกันดีตอนเนี้ย
ไอ้กา
ครับ ไม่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 
มันมันไม่ได้รักกันดีแล้ว ทะเลาะกัน
รักกันดี
ไป
รักกันดีดีกัน ครูแต่หนูไม่มีแฟน
ไม่มี
สี่
เออเพราะว่าห้องนี้ไม่มีแฟนเลิกกันคนหมดแล้วเลิกกันจริงๆเถอะสาธุ
โอ้
แล้วขอไป
สาธุไปฟ้อง
เอ้าก็บอกว่าคนที่มีแฟนรักกันดีแทนที่พวกมึงจะบอกว่าหนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะ
สาธุเก้าเก้าครับ
รักกันดี
อ้าว คนที่อยู่บ้านกับพ่อแม่มีครอบครัว happy ending สุขสันต์
ไม่เคยดูอ่ะ
ที่ไม่ใช่บ้านกูอ่ะไม่ใช่กูมันไม่ได้
ไอวีครับ
happy
เอา ไอวีมันนั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่ครับ
นี่มานี่สิ
หนังสือพิมพ์สองฉบับ
เฮ้ย
ไอ้ยา
คนที่เคยด่าครู
คุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้พลอยไอ้พลอยไอ้พลอยแบบไอ้พลอยกำลังยกเลย
ไอ้ฟุตมันจะต่อย เคยได้ยิน
ไอ้พลอยหรือใคร
อะไรครับครับ
อ้าวครูบอกว่าคนที่เคยด่าครูไม่ได้บอกว่าครูนุชครูคนอื่นก็ได้ในโรงเรียนนี้
ปลาย ไอ้ปลาย
ผมครับ
ปลายครับ
ด่าใคร
ปลายครับครู
ด่าใคร
ครูโรงเรียนอื่นครู
เอาเหรอ
ดักไว้ครับ
ด่าครูมึงไปด่าเขาทำไมอ่ะ
ครู
เออ
นั่งหรือนอนครูไอ้ปลายด้วยครู
อ้าว บุรีโอ้โหมึงโดนด่าเรื่องบุรีใช่ไหม
ไม่ครับครูไอ้ปลายด้วย
บุรีไอ้ไปมึงด่าใครด่าใคร
ครูผมด้วย ด่าคุณจอยครับครูด่าคุณจอยใช่
เบื้องแผ่นครับ
กระเบื้องหนึ่งแผ่น
กระเบื้องสอง
อาซ้ำไปแล้วจับใหม่มึงจับใหม่จดหมายไม่ใช่จดหมายจดหมาย
เขียนจดหมายหลาย อะไรใบนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
คนที่มี TikTok แล้วยอดกดไลค์เยอะที่สุดในห้อง
ไอเอ้ยครับ
ไอเอ่ยอ้าวเอาส่งมาให้มันจบ
เขียนจดหมายหลาย
ผมกุญแจเนี่ยกูเอาไงอะ
ยังไงขอสี่พันกว่า
เฮ้ยคนคนกดไลค์เท่าไหร่ เหรอ
พันพันกว่า
ร้อยล้าน
คนดูแปดหมื่น
เครื่องบิน
เครื่องบินเอาเอามาคืนมาด้วย
ไม่คือไม่ใช่
เออ
แค่คนดูไม่มีคน
ไอ้ว่าเครื่องบิน
มันมีคลิปเดียว
คนที่เคยด่าพ่อตัวเอง
กูก็ไม่ได้
นี่เอาเปรียบผม
เฮ้ยกูเป็นเด็กดี
ผม ไอ้ไอ้คนแรกเลยเหรอ
อ่ามีแต่คนเลวเฮ้ยห้องนี้น่ะ
มีแต่คน
เร็ว
ก็ครูถามแต่เรื่องอะไร เร็วเลย
เข็มหมุดห้าตัว
อะไรนะหัว
เข็มหมุดห้าตัวกับ
สี่เหลี่ยม
ตุ๊กตาหนึ่งตัว
เดี๋ยว
เข็มหมุดกับตุ๊กตาคนที่ตั้งใจเรียน
อะไรนะ ครับ
เออพุทธพุทธ
ครับ
แทนที่จะรีบยกมือขึ้นโอ้โห
เรื่องสีเอาไปแล้ว
ยัง เอาไปแล้ว ยังเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
กูเสียไปแล้ว
เสาไฟฟ้า
ยัง
เรื่องอะไรเนี่ย ข้างนี้สองข้าง
หมดเวลาหรือยังกูปวดขาแล้วเนี่ย
กูอยากเล่น
อ่าคนที่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
ผมว่า
ผมครับ
เอออย่ายกนะ
ไอ้ปลายครับ
ขันออก
ไม่เชื่อเอาแก้มดีกว่าน่าเชื่อถือที่สุด
โอ้
โอ้ยถ้าไม่ช่วยยายไก่โทรมาแล้วถนนหนึ่งสาย
ครูหนูเปลี่ยนไปทันไหม ไม่ได้อะไร
มีไก่ไก่ไข่ไก่ครับ
คนที่เรียนวิชาภาษาไทยเก่งที่สุดในห้อง
เฮ้ย ครูเดินมา
เฮ้ย
ครูไอ้โค้กครูไอ้โค้กไอ้โค้ก
ผมคนแรก ผมยกคนแรก ผมยกคน
ยกคนแรก
หน้าไม่เชื่อถือ
ใกล้ๆมือ
ตั้งไว้
พุทธครับไอ้พุทธครับ ข้าวโพดสิบอ่ะ
ข้าวโพดสี่ฝัก
อ่า
เอาไปเอาไปเอาไป
มาเยอะมาไหนมาเยอะ
แล้วแล้ว
มาไหนมาเยอะ
โอ้โห คนที่ติดรอวิชาสุขะและพละศึกษา
ยกคนแรกครับ ยกคนแรก
เอาพลอยดีกว่าพลอยแก้ยัง
โอ้
พลอยแก้ยัง
ยไม่ได้แล้ว
แก้
ฮะแก้ยัง
ไอ้เพื่อนผมอ่ะเนี่ยมันมีแต่คนเก่งๆมันก็แก่แล้ว
เอออ่าอ่าอ่า ขนมปังหกแผ่น
ไอ้มึง
คนที่ติดรอวิชาคณิตศาสตร์
ผมเลยติดจริง
อ้าวมึงเลย
ผมเลยรอด
ขอบคุณ
ช้อนหนึ่งคันคนที่แก้รอใกล้จะหมดแล้ว
ถ้าหมดแล้วอ่ะครู
ไม่ไม่มึงจบแล้วมึงจบแล้ว
ผมผมเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมึงจบแล้วแก้รอใกล้หมดยัง
ไอ้เก่าครับ
เหลือสองตัว
ไอ้เก่าเหลือตัวเดียวครับ
เกาเหลือตัวเดียวมา
เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไร วิชาอังกฤษใช่ไหม
กระโปรงไม่ใช่กระโปรงอีกกระโปรง
ไอ้
กระโปรงหนึ่งตัว
โอ้ไปแล้วไปแล้ว คุณครูครับครูถามว่าติดรอไอ้ครูติดรอไหม
กูไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่าอยู่วังทะลุนะเพราะว่ามันยังไม่สอบมันย้ายมาน่ะมันติดรอหรือเปล่ามาจากโรงเรียนเก่า
ไม่ติดหรอกครูถ้าย้ายอะ
มึงรู้จะได้ยังไงมึงไปขอดูจดหมายเขาแล้วเหรอจากครูบรรณา
รอครับ
ฮะครูไหนผอโรงเรียนรู้ได้ยังไงคุยกับผอตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาเขาช่วยมันหรือเปล่าครูอยากให้ออก
ช้างป่าหนึ่งตัวเขาช่วยมันก็อยากออก
มีแต่ช้างบ้านอ่ะ
ช้างป่าหนึ่งตัว
แปดดอก
ช้างบ้านไม่ได้มันคือช้างป่าครูที่สวยที่สุดในโรงเรียน
คุณนุช
โอ้กูต้องจกเองละมั่งกระจกเงาหนึ่งบาน
ผมผม
เออไม่เจ็บเจ็บโลกความเจ็บ
คุณครูที่หุ่นดีที่สุดในโรงเรียน
บีมครับ
ทหารสามนาย
บีมครับ
ไอ้ครับ
ไอ้ผมเอาหนึ่งพัน
คุณครูที่ใส่แว่นตาดำเกวียนหนึ่งเล่มไอ้ฟุกไอ้ฟุก
อะไรคือคุย
ไอ้ฟุกกับไอ้ตัว
อีพอน
ไอ้โดม
ออกไหมล่ะ
คุยกันอะไรนี่เนี่ยเกวียนหนึ่งเล่ม
อะไรนะครู
เกวียนหนึ่งเล่ม
ไอ้หนักเลย
เอาเป็น
คุณครูที่แซ่บที่สุดในโรงเรียนรถยนต์หนึ่งคัน
บีมครับ
คุณครูที่ที่บ่นที่สุดในโรงเรียน
คุณนุ๊ก
คุณนุกอ่ะ
หน้าต่างหน้าต่าง
หน้าต่างสองบาน
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ครูหน้าต่างสองบานนะครับ
หนังสือโอ้ยไม่ใช่หัวปลี
โอ้ยบอนี่
ถ้าครูจบเนี่ยมันจะเร็ว
อ่าเหลือเดียว ขี้อ่ะ
อ่า
เด็กหนึ่งคน
เฮ้ยอีกตัวเดียวขอช้างบ้านกูช้างบ้าน
ตัว
ความตันต้องมาแล้ว
กูขอรองเท้า
ขวดเองอ่ะ
ตันต้องมาแล้ว
ธูปแปดดอกหมดเวลาหรือยังเหนื่อยแล้วหิว
โอ้ยอันเดียว
บ้านหนึ่งหลัง
กูขอรองเท้าหน่อยครับกูแบบ
ได้ที่ไหนอ่ะ
มาลายหนึ่งพวง
เฮ้ยเฮ้ยเหลืออันเดียว ประกาศกล้วยหนึ่งหวี
เหลืออันเดียว
เก็บไปไหน
ขวานหนึ่ง เล่ม
โหแล้วกูขนมาเป็นเยอะเชียร์
บิง เฮ้ย
ปวด
คุณบิงแล้ว
ไหน
บินกูบินกู
มีแล้วเหรอ
บิงมึงก็มานั่งอยู่เงี้ยนั่งอยู่เงี้ย
เอ๊สองคนแล้ว
บิงจะนั่งอยู่เงี้ย
คนล้มกระดานอีกสามคน
ไม่ไอ้นี่มึงดูของกู
เอาอีก
ขอเปลี่ยน
อ่ะ
ครับ
กติกาอ่ะคนที่บิงมาเป็นคนจบพลอยเชิญ
ไอ้พลอย
พลอยจกพลอย
จบดีๆนะจบไม่ดี
จกพลอยเลยจกพลอย
เฮ้ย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 ปื้มใจเย็นปื้มมึงใจเย็นดิ เออ กูจะจกอันนั้นเองอ๋อ
เอ อ ไม่ได้ให้จบพลอย
ใครจะไปจก
เชิญ
ซึ่งอยากจกเลย
เปลี่ยนกระดานเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรวม
ผมไม่จกผมรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดานมันมีเยอะมากเลยนักเรียน
พอยิ้มแฟนเลยว่า
ใครใคร
มีใครจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
มา
ไม่เปลี่ยนครับ
ผมไม่ไว้ใจกระดานผมผมนี่แหละ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
อ่ะล้มล้มอันนี้มา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียคาตา
ล้มเก็บเก็บหมดเลย
กระดานกวนตีนนะ
เก็บอันนี้มันจูโดนจูเอาไม่ได้เก็บเก็บเมื่อกี้เดินเก็บให้คุณนุ้หน่อย
กระดานกวนตีนแม่งแม่แบบ
เฮ้ย
แม่งเลยมึงอ่ะ
อ้าวเก็บทำไมครับครู
ไม่มันโดนจู
กูถึงแค่ขวดอะแม่ง
เอาอันใหม่
โอ้ยลงไปหา
ใส่
อันนี้
จู่
เสร็จแล้วให้เรียบร้อย
ครูขอไม่เปลี่ยน
ขอไม่เปลี่ยนได้ไหมล่ะ
ได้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 
ไม่
อย่าให้หงุดหงิด
พอนี่แหละ
ที่ใครพูดเสียงดัง
ไม่ได้พูดหรอก
ไปกูเลยแซ่บ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน ตบเบอร์ เปลี่ยนเปลี่ยน เอาออกมาให้กูซีเพื่อน
ไอ้เหี้ยแม่
เย็นแม่
โอ๊ยขอกระดาษ
การหน่อย เฮ้ยดิมพูดมาด้วยเหรอ
ไม่อย่างเดียวท่านเหมือนไม่เป็น
เอา
อ้าวเก็บไปแล้วสอนคำนำ
เอาแล้วของกูอ่ะ อันนี้คำนำอันนี้อันนี้อันนี้
เปลี่ยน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 
อันนี้อักษรนำอักษรนำโคตรสวยอ่ะ
ก็ไปหาหยิบเอาดิถามกูจะรู้กับมึงไหม
อักษรนำ
กูขอเล่นสองแผ่นได้ไหมคะได้เหรอ
เฮ้ยสามารถวะ
เอามาอีก
ทำไม
ฝั่งนู้นว่างลูก
เอาอันนี้มาสามไม่มันอยู่ใกล้มึงแต่มันเห็นอย่างนี้
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะเป็นได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอใบปอแป๊บนึงค่ะ
เฮ้ยสลับหน่อยไปปอ
ช้าว่ะตีแม่ง
แรกหน่อย
เร็วเร็ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บ้าเด้อ
ความรัก
อ้าวนักเรียนมันมีอักษรนำกับคำลักษณะนามเด้อ
เอา
มันมีอักษรนำกับคำลักษณะนาม
ยังไม่ได้ นี่ไงอันนี้ก็มีอ่ะไอ้คำนาม
อักษรนำ เอ้าอ่ะไม่ได้เล่นอักษรนำตอนนี้เล่นคำลักษณะนาม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดหยุดก่อน นักเรียนได้อักษรนำไปใช่ไหม
ไม่
ทุกคนไหม
ไม่
ไหนใครได้อักษรนำยกมือขึ้น
นี่ไง
ไหนใครได้ลักษณะนามยกมือขึ้น เอาลักษณะนามมาคืนเอาอักษรนำไป
โอ้ย ปีโกกูเป็นหมดเลย
อันนี้นะ
ไอ้เหี้ยมันขยะลง
ไม่มี
ยิ้มแล้วอะไรวะ
ไหนน้ำน้ำเอา
อันนี้ไง
บอกเรื่องกู อะไร แล้วมึงดันของกูทำเหี้ยเนี่ย ของกูเนี่ย แล้วมึงจะดันอะไรที่ทำหา
คำที่หนึ่ง เอาเลย
คำที่หนึ่งเบื่อหน่าย
อะไรนะ
เบื่อหน่าย
ไม่มีอ่ะ
คำที่สองข้าวหลาม ข้าวหลาม
มีข้าวเหนียวอ่ะ
มีแต่ดินเหนียวอ่ะ คำที่สามน้ำไหล
มันจะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ต่อ ผ้าไหม
ผ้าไหมนี่ไง
นอนหลับ
วิใจเย็นวัยรุ่น
เฮ้ยไม่มีว่ะ
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มี
หงุดหงิด
แม่เดียว
อะไรนะหงุดหงิด
ไม่มี
หมอกหนา
อะไรนะ
หมอกหนา
พูดดังๆหน่อยครับหมอกหนา
มหาสมุทร
เป็นที่
ตัวหนอน ตัวหนอน
ทิ้งไปเลย
ไอ้เหี้ยมันแปลงสามไม่ใช่เหรอ เลือดอย่างเดียว
เฉลียวฉลาด
เฮ้ยมึงจบยังไงให้แบบ
ได้ไปยัง
เอาจบไงให้ได้แต่ทำ
มึงไปแกง
น้อยหน่า
มันไม่ได้สุ่มเลย ก็มันจับ
ผู้หญิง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 
พริกหยวก
ฮะ
พริกหยวก
ไม่มีหาเลยสับสับบ้าง
อันนั้นมันลักษณะนามสิพุทธเอาให้หนักของหน้า
ใช่มันมี
เจนี่เอาลักษณะ
สับสับบ้าง
สนามหญ้า
เดินเดินไปให้เพื่อนจับด้วยก็ได้ลูก
หรูหรา
ไม่เนี่ยรู้แหละไม่เอากูขอมึงไม่รู้ตอนไหนอันนี้
หนังสือ
อยู่ที่โต๊ะฟูดอยู่ที่โต๊ะ
หอหมกหอหมก
หลายหมื่น หมากฝรั่ง หมากฝรั่ง
ไม่มีใครเขาเอาหรอกไม่ต้องเอาเอง
ลาย ลายกระหนก ลายกระหนก
หอหมกหอหมก
ไฟไหม้
โอ้ย
เอาห้าคนนะเดี๋ยวไปหารางวัลมาให้
บอกเอาไปเอาไป
ไม่
เลยไม่เอาผ้าใหม่
พ่อ
ต่อดิผ้าใหม่ไปแล้ว
พ่อ
กองขยะ
ไปเลยไปเลย
กองขยะ
กองขยะ
กองหน่อย
กองกองไปฝั่ง
ไอ้สัตว์ก็บอกให้ไปเอาเองกูรำคาญแล้วดิ
ผู้ใหญ่
มีแต่แก่รวมน่ะ
ต่อเลย
อย่า
มาว่า
อีฟานอ๋อนี่ไงนี่อ่ะ
สนิมเหล็ก
อะไรนะ
สนิมเหล็ก
เฮ้ย หอหมกอ่ะ
เขาไม่อยาก
หอหมกอ่ะ
หนาแหลม
น้าแหลมเฮ้ยเรามีเดียวน้ำ น้าแหลม
น้ำแหลม
ขนมหวาน
ฮะ
ขนมหวาน
โอ้ยเฮีย
ไปเรื่อง
หอมไม่ให้เลยอ่ะ
เอ๊ะ
หวาน
เอ๊ะเอาหนังสือไปยัง
อะไรอ่ะ
เอาไปแล้วตัวตลก
หนังสือไปแล้ว
เฮ้ย
น้ำไหลไปยัง
มาแล้ว
จำไม่ได้เนี่ย
น้ำไหลไปแล้ว
ไปแล้ว
หลากหลาย
ผู้ใหญ่เอาไปยัง
ไปแล้ว
ผู้ใหญ่ไปแล้วแก่งอม
ฮะ
วะ
แกงออกแกงออก
อะไรนะ
ไอ้หลับไหนวะ
ใช่ไหม
แกงออกแกงออกแกง
แกหลับไหนแก้ว
นกหวีด นกหวีด
ฮะ
นกหวีด
พลอยเอาสับสับสับจนจบ
นกหวีด
เฮ้ยหอหมกเถอะ
จมูก
เฮ้ยบิงบิงบิง
อะไรนะ
จมูก
จมูก
บิงบิงบิง
พ่อ
ควายมีเมียเหี้ยโง่
โง่
กาวไปจกกาวไปจก
เนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นพ่อ
ไอ้ขี้โกงไอ้เหี้ย
มึงดูแม่งเนียนด้วย
ไอ้สัตว์กูไอ้คนจับแบบขี้โกงดูดิกูได้แค่สองสามคำพลอยต้องปนปนคาคากันไปจับ
วันนั้น
สับสับสับเลยไอ้เก๋าใส่ตะกร้าเลยแล้วได้ไปจก
กู
อีนี่
ฆ่าห้าคนไม่ใช่เหรอ
พ่อห้าคน
เหลืออีกหนึ่ง
ไหนใครจบ
เหลืออีกหนึ่งเหรอเหลืออีกหนึ่งไหนเหลืออีกสองเออ
ใครจบใครจบ
มึงอะ
พูดเลย
มึงแหละ
มึงอะไรเก่าจบเฮ้ยเอากระดาษมา
เปลี่ยนบ้าง
ไป
พ่อคน
เปลี่ยนกันไหมกูขอไอ้กูขอขอเนี่ยถวายพระถวายพระ
เฮ้ยไม่
เอ๊ะกูเลยถวายพระดีกว่า
อะไรวะ
เขย่าเลยเขย่าเลยไอ้พูดไปเกาเขย่า
เฮ้ยเพื่อน
ถวายได้ก็จับ
ถวายพระ
เออเขย่ารวมกันแล้วฝั่งไหนได้ก็จับออก
เฮ้ยอันนี้ของอันไหนวะ
อันนั้นรวมเลยรวมไปเลย
รวมเลยเหรอ
เกมใหม่ไอ้พลอยไม่อย่างเท่นะ